สนับสนุนโดย Redpotion รับเติมเกม บริการเติมเกมทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่งนี่คือโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย หากใครสนใจเติมเกมก็สามารถทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกม หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Redpotion มีแอดด้วยนะ สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกม Arena Breakout มานานหลายเดือนเลย นี่คือผลประกอบการที่ผมมาเล่นมาล่าสุดเลยนะครับ ถามว่าเล่นยังไง เดี๋ยวผมจะพาเล่นในคลิปนี้เลยนะครับ ที่เห็น Koen ยังไม่รับนี้คือผมฝากจดหมายไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรับทีเดียวนะ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการจัดเซตก่อนเลย ตั้งแต่เลือกปืนนะครับ นี่คือวิธีจัดเซตที่ได้กำไรนะครับ ให้เราดูมูลค่าตรงนี้นะ เพราะว่ามูลค่าตรงนี้คือมูลค่าของการจัดเซตนะครับ แต่เราซื้อจริงอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แบบนี้ก็ได้กำไรตั้งแต่ซื้อปืนแล้วนะครับ สำหรับมูลค่าเซตที่เราเล่นเนี่ย เราจะเล่นแค่เซตเริ่มต้นนะครับ อย่าง map แปดหมื่นเราก็ลงแค่ประมาณ แปดหมื่น นะ แต่เกมนี้ผมขาดหูฟังนะครับ หูฟังเนี่ยผมก็จะจัดเป็นตัวถูกสุดนะครับ นั่นก็คือมูลค่า พันห้าร้อย จากสามดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาเราใส่หูฟังเนี่ยจะทำให้เราเห็นเว็บได้ไกลขึ้นนะครับ สำหรับแผนที่ที่ผมชอบเล่นนะครับ นั่นก็คือแผนที่ทีวีนะ เป็นแผนที่ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เราเริ่มเกมแบบไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเลยนะฮะ ถ้ามาเล่นแบบอื่นเนี่ยมันยากที่จะดักนะครับ ถ้าเล่นแบบทีวีมันจะดักง่ายครับทุกคน แต่ว่าเราต้องเดินเกมให้เป็นเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับเกมนี้เราเกิดที่ทางออกเลยนะครับ ทางออกตรงสวิตช์นะ ถ้าเกิดตรงทางออกแบบนี้เราก็นั่งรอตรงทางออกได้เลยนะครับ หามุมดีๆก่อนนะครับ เกมนี้ผมดักมุมนี้เลยแล้วกัน เพื่อนนั้นจะไปห้องผอ.นะครับ ไปหาของแดงกันนะ เวลาคลังเยอะเนี่ยเปิดของแดงมันไม่ออกครับทุกคน ผมก็เลยเลิกกิจการหาของแดงนะ เน้นไปที่ดักคนดีกว่านะครับ เพราะว่าล่าสุดที่ผมไปเหมากุญแจมาเปิดแต่ละห้องเนี่ย สรุปคือขาดทุนยับเลย
Two thousand years later.
ดูจากเกมนี้แล้วกิจการเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยนะครับ เนื่องจากมีคนไปสับสวิตช์ทางออกโกดังนะครับ หลังจากล่าสุดที่ผมกลับมาเล่นเนี่ย จากที่สังเกตดูได้หลายเกมนะครับ ถ้ามีคนสับสวิตช์ทางออกโกดังเนี่ย เขาจะไปออกตรงโกดังหมดเลย สำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็รอจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ สรุปแล้วคือตรงนี้ไม่มีใครมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปเช็คตรงโกดังนะครับ เผื่อมีคนหลงเหลืออยู่นะ เฮ้ยมีระเบิดด้วยคนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนคนนะครับลักษณะเหมือนคน ฟังจากเสียงการยิงนี่เหมือนคนเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะมารอดักตรงนี้ต่อนะ ถ้าตรงนั้นเป็นคนเดี๋ยวเขาจะกลับทางนี้นะครับถ้าไปกลับที่อื่นนี่คือกลับไม่ทันแล้วนะ ในระหว่างที่รอคนมากลับนะครับเราก็จะฟาร์มรอนะอันไหนที่พอเก็บได้ก็จะเก็บไปด้วยนะฮะ สำหรับทางออกตรงนี้เราต้องยืนในจุดออก ยี่สิบ วินาทีนะครับ อย่างนั้นต้องรีบแล้วนะครับไม่งั้นหลงทางนะ นี่ยังมีเสียงปืนอยู่ฝั่งโน้นอยู่เลย ผมว่ามันมีคนเหลือแต่ว่าน่าจะหลงทางแน่ๆนะฮะ เพราะว่ามันมีเสียงปืนยิงแปลกๆนะครับเหมือนมีคนอยู่นะ นี่คือถ้าเราดักไม่ได้นะครับก็ให้ฟาร์มบอทใกล้ๆนะพอได้ของกลับบ้านติดไม้ติดมือนิดหน่อยนะครับ เกมนี้ก็ได้ สองหมื่นแปดพัน เดี๋ยวไปดูเกมถัดไปนะครับเกมที่แล้วออกโกดังใช่ไหมเกมนี้ผมก็เลยมานั่งดักตรงโกดังนะครับ แต่ว่าคนไปออกตรงลิฟต์เฉยเลย อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปแจมตรงลิฟต์กันดีกว่านะฮะ ผมว่าตรงลิฟต์ ดักไม่น่าจะดีว่ะทุกคน คนที่ออกตรงลิฟต์เนี่ยเขาน่าจะมีเซตเพื่อนเรานะครับ ถ้าเราเก็บตี้ตรงลิฟต์ได้เราอาจจะได้ของไม่ค่อยเยอะนะฮะหรือว่าได้ของน้อยนะ ของที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะมีของศัตรูหนึ่งเซตแล้วก็ของเพื่อนเราอีกสองเซตนะครับ ดังนั้นไปตรงลิฟต์ไม่น่าคุ้มนะฮะ ผมฟังจากเสียงปะทะกันเนี่ยคือคนเนี่ยอยู่ฝั่งทางออกฝั่งโน้นหมดเลยนะครับดังนั้นเราจะย้ายจุดกันนะฮะ ถ้าจะวิ่งนะครับผมแนะนำให้วิ่งช่วงแบบชุลมุนนะ เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับ เหมือนคนจะปะทะกันเพียบเลยว่ะ ไปครับเสียงปืนดังแล้ววิ่งเลยนะครับ โอเคเลยครับ กลับมาที่เดิมนะ เหมือนเพื่อนเรายิงกับใครอยู่สักคนนะ ในระหว่างนี้เราก็ ตัดเย็บแผลรอเลยครับ สำหรับจุดดักตรงนี้นะครับ ถ้าเล่นแบบเจาะเนื้อเหมือนผมนะถ้าศัตรูมาคนเดียวเนี่ยคือเก็บสบายเลยนะครับแต่ถ้ามาครบตี้เนี่ยมันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าไม่ใช่เจาะเกาะนะครับ ศัตรูมาเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะฮะ เราต้องเก็บทีละคนนะแบบนี้ โอเคเก็บไปหนึ่งครับ อีกคนอยู่ไหนวะ หาอีกคนไม่เจอนะ อยู่ตรงมุมด้านบนนะครับ ช็อตเมื่อกี้เขาเห็นผมก่อนนะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันดักตรงนั้นได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเกมถัดไปต้องดักตรงนั้นแล้วแหละ ผมปาระเบิดมานะครับ อันนี้เป็น replay นะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวแดงนะครับเกือบตุยนะแต่ว่าไม่ตุย เสียดายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมเล่นเจาะเกาะเขาน่าจะตุยนะครับเกมที่แล้วไม่มีเจาะเกาะเกมนี้ผมก็เลยจัดฟอร์เจาะหกมาเลยนะครับในแม็กเนี่ยจะเป็นเจาะหกนะครับหรือว่า เอ็ม หกสิบเอ็ด นะยี่สิบนัดนะครับถ้าเล่นฟอร์เจาะหกนี้แม็กสำรองไม่ต้องเลยนะครับถ้าใครโดนยี่สิบนัดแล้วไม่ตุยเนี่ยแสดงว่าเปิดโปรอมตะมาแน่ๆเลย ในเกมนี้นะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยคือเพื่อนเราเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะคือเกมนี้ผมไม่ฟาร์มเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามีโคเอิญอยู่ศูนย์โคเอิญนะ ตอนนี้เพื่อนสับสวิตช์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่ออกไปกับเพื่อนนะผมจะรอดักตัวสุดท้ายนะครับ ผมเชื่อว่ามันยังเหลือคนอยู่นะในเกมนี้แต่ก่อนหน้านี้มีคนออกลิฟต์ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดย่อมาให้แล้วนะเพราะว่าตรงลิฟต์นี้ผมจะไม่ไปใกล้เลยตรงนั้นมันดักยากนะครับ ก็คือปล่อยให้ออกไปตีหนึ่งนะครับก็อาจจะตีตี้อื่นมาก็เลยปล่อยให้ออกไปตีหนึ่ง นะครับแล้วก็เหลือตี้สุดท้ายไว้ดักนะครับถ้าเหลือเยอะผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้ามีคนวิ่งมาตรงทางออกเนี่ยก็ต้องยิงสวนนะครับช่วยเพื่อนออกไปด้วยนะ ได้ทั้งสองอย่างครับได้ทั้งช่วยเพื่อนแล้วก็ได้เก็บของกลับไปด้วยนะ ดูซิว่าจะมีใครมาตัดเราออกหรือเปล่าอันนี้เพื่อนกำลังกลับนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือสองนาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนเราก็กลับไปแล้วมาลุ้นกันว่าจะเหลือคนอยู่หรือเปล่านะ มาว่ะทุกคน มีคนเหลืออยู่นะฮะ เขาต้องสับสวิตช์ก่อนหนึ่งนาทีสามสิบนะครับไม่งั้นจะหลงทาง เดี๋ยวเพื่อนสับไม่ทันสับไม่ทัน ทันไหม โอเคเขากดสวิตช์ทันนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องตัดเขาแล้วก็เก็บของออกนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจะเดินเข้ามาทางไหนนะ เรียบร้อยครับมีเจาะก่อนนี้ไม่ต้องเลงขาเลยนะ โอ้โหแล้วมีเวลาเก็บของอยู่ประมาณสิบวิเลยครับแล้วมีปืนเพื่อนเราอยู่ด้วย แสดงว่าคนนี้ไปยิงเพื่อนเรามานะครับ โอ้เก็บอะไรบ้างวะเนี่ย โคตรกดดันเลยเก็บของนาทีสุดท้ายเนี่ย เหมือนผมจะทิ้งฟอร์ตัวเองว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเกมนี้เราก็ได้มา สามแสนห้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวแถมอีกเกมหนึ่งนะครับทุกคนจำช็อตนี้ได้ไหม ก็คือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมมองไม่เห็นเขานะครับ ก็แสดงว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดดักและอีกจุดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเกมนี้ผมมาดักตรงนี้เลยดีกว่า เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้เป็นไปตามแผนนะฮะมีคนมาสับสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเป็นแบบนี้ก็นั่งรอชิวๆได้เลย คนนี้แบกของมาโคตรหนักเลยนะครับเกือบร้อยกิโลนะ ไม่น่าเราก็ถึงวิ่งไม่ได้ครับคือของมันหนักเกินนะทุกคน นี่ก็มีของเพื่อนเราด้วยนะครับในเป้ก็น่าจะมีปืนเพื่อนเราด้วยนะครับ คนนี้เขาน่าจะเก็บมาเยอะนะ โหออกเกือบล้านนะทุกคน คนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายของแมปนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับทำลงบ่อยๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับรวมถึงเทคนิคหรือว่าจุดดักใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ